ก็สวัสดีครับผม นะ มาอยู่หน้างาน 30 เที่ยวครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 4 เที่ยวครับผม มาหากินตามวัดครับผม หลังจากเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับผม มื้อนี้ก็เริ่มมีแสงแดดครับผม แต่ก็ยังมีอันก้อนเมฆคุมอยู่นะครับผม มื้อนี้ก็ นี่ครับผม นี่ก็ดันคร่าวๆไว้ก่อนนะครับผม แล้วค่อยมาแต่งเก็บรอบสุดท้ายครับผม หลังจากรถดัมมันเซาเหยียบวนอยู่ในดินนะครับผม ก็เหลืออยู่สี่เที่ยวก็แล้วครับผม 30 เที่ยว โอ้ย บรรยากาศน่านอนครับผมแบบนี้ นี่ครับผม ระหว่างรอรถดัมมานะครับผม กะแล่นอยู่สองคันคือเก่าครับผม นี่ก็มาขับรถไถรับจ้างครับผม เมื่อวานนี่ก็ไปงานของตัวเองนะครับผม พอดีฝนตก ทีมงานรถดัมก็หยุดครับผม ก็เลยได้มีโอกาสไปถ่าย ไปไถนาครับผม ตอนไถบ่ได้ถ่ายนะครับผม ถ่ายแต่เป็นคลิปสั้นลง บ่มีเงินซื้อกล้องคือเขาครับผม ขนาดนี้ก็บ่มีกันสั่นนะครับผม โทรศัพท์ก็ บรรยากาศหน้างานดันดินครับผม พอได้มีงานเฮ็ดแต่ละมื้อนะครับผม มื้อละ นี่ก็วิ่งต่างหมู่บ้านครับผม ก็เลยจึงถ่าเหิงเติบอยู่นะครับผม ถ้าแม่นแล่นอยู่ในบ้านก็บ่เหิงครับผม 30 เที่ยว เดี๋ยวถ้ารถดัมมาค่อยถ่ายอีกเทื่อนึงนะครับผม เหลือรถสุดท้ายครับผม พอดีกกไม้มันหลายครับผม นี่ครับ หาดันเข้าตามป่องตามซอยนี่ครับผม พอดีตะลมผ่านครับผม สุดหัวสุดหางพอดีครับผมเนี่ย เหลืออีกรถหนึ่งกะสิได้เก็บงานครับผม รวมทั้งหมดเป็น 35 เที่ยวนะครับผม พระอาจารย์เพิ่นขอเพิ่มอีกห้ารถนะ เหลืออยู่รถหนึ่งครับผม ตอนนี้ถ้ารถมา บรรยากาศการทำงานครับผม ตอนดันบ่ได้ถ่ายนะครับผม ตอนนี้ก็มีผมอยู่ผู้เดียว แล้วก็พื้นที่ก็แคบครับผม รถพัดรถใหญ่ พื้นที่พัดครับผม นี่ เข้าตามนี่ครับผม ดันซอยตามป่องตามอย่างนี้ครับ ตัวฝั่งพุ้น 35 เที่ยว 30 เที่ยวก็เก็บแล้วแล้วนะครับผม เดี๋ยวตอนออกไปเดี๋ยวผมถ่ายตอนจบคลิปนะครับผม เรียบร้อยครับผม 35 เที่ยวครับผม ตอนนี้ก็ดันเข้ากำแพงครับผม แล้วก็นี่ครับผม